นี่คือภาพของการทำความสะอาดบริเวณตลาดสดในเขตเทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตากนะครับ ก็เป็นหนึ่งในมาตรการป้องกันอหิวาตกโรคของเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดตาก หลังพบการระบาดของอหิวาตกโรคในเมืองชเวโกโกประเทศเมียนมา มีรายงานผู้ป่วยมากถึง ห้าร้อย คน แล้วก็พบผู้ป่วยโรคนี้ในฝั่งไทย สี่ คน เป็นคนไทย สอง คน ชาวเมียนมาอีก สอง คน ล่าสุดสถานการณ์ในฝั่งเมียนมาตอนนี้เริ่มคลี่คลายครับ ผู้ป่วยที่รักษาตัวในโรงพยาบาลชเวโกโก แล้วก็โรงพยาบาลเมียวดี ลดลงไปมาก โดยเฉพาะที่โรงพยาบาลชเวโกโกเนี่ยเหลือผู้ป่วยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คน ส่วนในบ้านเราครับ ผู้ป่วยทั้งหมดได้รับการรักษาจนหายดีแล้ว และไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ นายแพทย์เต็งวิน แพทย์ชาวแอฟริกาเชื้อสายเมียนมาที่ทำงานอยู่ที่แม่ตาวคลินิกอำเภอแม่สอด พูดถึงสถานการณ์อหิวาตกโรคที่กำลังระบาดในตอนนี้ว่าไม่รุนแรงมากแล้วครับ ขณะนี้ผู้ป่วยลดลงมาก หากประชาชนปฏิบัติตัวตามที่แพทย์สั่งอย่างเช่น ล้างมือให้สะอาด กินอาหารที่ร้อนหรือว่าสุก ระวังการปนเปื้อนก็สามารถป้องกันโรคได้ ส่วนผู้ที่เสียชีวิตสาเหตุเพราะว่าไม่ได้รับการรักษาทำให้อาการรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตต่อมา แม้การระบาดของอหิวาตกโรคจะเริ่มคลี่คลายครับ แต่ว่าปัญหาด้านสุขาภิบาลในเมียนมาที่อาจจะไม่ดีพอ ก็ยังสร้างความกังวลให้กับชาวบ้านโดยเฉพาะอาคารพาณิชย์ในประเทศเพื่อนบ้านที่มีการปล่อยน้ำเสียที่ไม่ได้รับการบำบัดลงสู่แม่น้ำเมย ซึ่งเป็นน้ำดิบผลิตน้ำประปาครับ เรื่องนี้ทางผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาแม่สอดยืนยันว่าการปล่อยน้ำทิ้งจากอาคารในประเทศเพื่อนบ้านจะไม่ส่งผลกระทบต่อการสูบน้ำดิบจากแม่น้ำเมยมาผลิตน้ำประปาครับ เนื่องจากแม่น้ำเมยเป็นแม่น้ำที่มีการไหลตลอดเวลาและมีการเติมอากาศตลอด โดยหลังเกิดการระบาดของอหิวาตกโรคก็ได้มีการเพิ่มความเข้มข้นให้เจ้าหน้าที่เพิ่มความถี่ในการตรวจสอบกระบวนการผลิตตลอดตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางนะครับ
ของสาขาแม่สอดเนี่ย เราก็เพิ่มเพิ่มความเข้มข้นเข้าไปครับวันนี้ทีมงานก็จะออกเข้าไป ตรวจสอบในเรื่องของคลอรีนคงเหลือนะครับ
อืมเรื่องคอลิ
จริงๆเรามีมาตรฐานอยู่แล้วครับเราจะต้องออกไปตรวจตลอดอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
ตามพื้นที่ปลายเส้นทาง
อืม
แต่ละจุดเราจะมีจุดจุดตำแหน่งจุดของแต่ละจุดอยู่
อ๋อ
เบื้องต้นประมาณนี้
ส่วน ครับ แล้วจะมีการเกี่ยวกับเพิ่มยาฆ่าเชื้ออะไรมากขึ้นอะไรยังไงไหม
ไม่ไม่เพิ่มครับคือต้องต้องอยู่ในค่ามาตรฐานครับ
ก็ถือว่าเป็นปกติ อยู่ในค่ามาตรฐาน
เราเพิ่มไม่ได้ครับถ้าเกินมันก็จะโอเวอร์โดสไม่ได้ครับจะต้องอยู่ในค่ามาตรฐาน
การประปาส่วนภูมิภาคสำนักงานแม่สอดนะครับผลิตน้ำประปาให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่สอดกว่า สามหมื่น ครัวเรือน แล้วก็ที่อำเภอแม่ระมาดอีก สามพัน ครัวเรือน มีแหล่งน้ำดิบ สอง จุดด้วยกันก็คือริมฝั่งแม่น้ำเมยบ้านห้วยม่วงตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอด แล้วก็ที่ตำบลพระธาตุผาแดง ซึ่งทั้งสองจุดผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาแม่สอดยืนยันว่ามีกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน มีระบบการจัดการที่ดีอย่างเพียงพอครับ